I've replayed that day in my head 1,000 times. The Avengers take the fall despite saving the day.
โอเค ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการน่าเล่นไหมรายการที่จะมาวิเคราะห์ตัวอย่างต่างๆของเกมว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจและน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนโดยผมจะแบ่งระดับความน่าเล่นออกเป็น 5 ระดับนั่นก็คือ 1 ไม่น่าเล่น 2 เฉยๆ 3 ไม่ดีแย่ 4 น่าเล่นและ 5 น่าเล่นขั้นสุดสำหรับวันนี้แล้วก็มาอยู่กับเกม Marvel Avengers นะครับเกมรวมเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel ที่จะวางจำหน่ายในวันที่ 4 กันยายนปี 2020 นี้บนทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น PC PlayStation 4 หรือ Xbox One นะครับซึ่งเป็นเกม cross-gen ด้วยที่จะสามารถไปเล่นบน PlayStation 5 หรือ Xbox Series X ได้นะ ตัวเกมมันจะมีอะไรที่น่าสนใจและน่าเล่นมากน้อยแค่ไหน มาดูกันได้น่าเล่นไหม Marvel Avengers
This just got a whole lot more interesting.
เนื้อเรื่องในเกมเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของภาพยนตร์จักรวาลภาพยนตร์หรือจักรวาล comic นะครับจะเป็นจักรวาลของตัวเกมเอง แต่ก็แน่นอนมันต้องมีอ้างอิงมาจาก comic อยู่แล้วล่ะขนาดภาพยนตร์ยังมีอ้างอิงจาก comic เลยถูกไหมโดยเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในวัน A-Day หรือวันเฉลิมฉลองของทีมอเวนเจอร์นะครับโดยเหล่าอเวนเจอร์เนี่ยต้องการที่จะเปิดสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ในเขตเมืองซานฟรานซิสโกซึ่งในวันงานเนี่ยก็ได้มีการนำยาน Helicarrier มาโชว์ด้วยและเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปสำรวจยานได้ แต่งานก็ไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นตามที่พวกเขาคิด พวกเขาถูกโจมตีจาก Taskmaster ทั้งบนสะพานโกลเด้นเกตและบนยาน Helicarrier โดยมีแค่กัปตันเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รับมือศัตรูอยู่บนยาน สุดท้ายเหล่าอเวนเจอร์ก็หยุดยั้งการโจมตีบนสะพานได้ แต่การที่ยานเนี่ยได้รับความเสียหายมากเกินไปทำให้ยานเกิดระเบิดขึ้น กัปตันที่พยายามจะหยุดระเบิดบนยานก็ได้เสียชีวิตลงนั่นเอง แต่ผมว่าคงไม่ได้ตายจริงๆหรอกเนาะ ซึ่งการระเบิดครั้งนี้ทำให้ Terrigen Crystal ที่เป็นตัวให้พลังงานขับเคลื่อนยานเนี่ยระเบิดและแตกแพร่กระจายออกไปปกคลุมไปทั่วเมืองทำให้ผู้คนในเมืองบางส่วนเนี่ยเกิดความผิดปกติขึ้นกับร่างกาย และมีพลังพิเศษขึ้นมา หรือกลายเป็น Inhuman นั่นเอง ผู้ที่มีพลังพิเศษบางคนก็นำพลังไปใช้ในทางที่ผิดคนในสังคมก็ต่างกันโทษทีมอเวนเจอร์ว่าอาจจะเป็นต้นตอให้เกิดเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้น และถูกมองว่าทีมอเวนเจอร์เป็นภัยต่อสังคมทำให้ทีมต้องแตกแยกกันไป หลังจากทีมแตกก็ได้มีองค์กรที่ชื่อว่า AIM หรือ AIM เข้ามาจัดการและควบคุมความสงบสุขของเมืองอีกครั้ง พวกเขาเข้ามาสวมบทบาทแทนที่อเวนเจอร์โดยอ้างว่ากำลังทำการวิจัยและพัฒนายาที่สามารถทำให้ Inhuman หรือมนุษย์ที่มีพลังพิเศษกลับมาเป็นคนปกติได้ แต่คามาล่าหรือมิสมาเวลเด็กสาวที่อยู่ในเหตุการณ์วัน A-Day และได้รับพลังพิเศษมาด้วย เธอได้ไปเจอบางสิ่งบางอย่างและได้รู้ว่าเอมนั้นมีแผนการร้ายซ่อนอยู่เบื้องหลัง เธอเลยพยายามรวบรวมทีมอเวนเจอร์ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อขัดขวางแผนการร้ายของเอมเนื้อเรื่องก็ประมาณนี้จริงๆมันก็ประมาณนี้นะในธีมพวกซูเปอร์ฮีโร่ก็คือมีตัวร้ายเราก็มีหน้าที่ไปขัดขวางแผนการร้ายแค่นั้นเองครับโดยระหว่างเนื้อเรื่องเนี่ยเขาก็จะมีมิติบางอย่างด้วยเนาะมิติบางตัวละครการทะเลาะกันการแตกแยกกันอะไรประมาณนี้ซึ่งเราเห็นไปในหนังเราก็อาจจะเบื่อๆแล้วนะมาเจอในเกมอีกก็อาจจะเบื่อได้นะครับเขาอาจจะเล่นเรื่องอารมณ์ของตัวละครได้มากกว่าในหนังนะเพราะว่าด้วยระยะเวลาเกมเนี่ยมันเปิดให้เล่าเยอะกว่าในภาพยนตร์ดังนั้นเราก็อาจจะเห็นการปะทะอารมณ์กันหรือเคมีระหว่างตัวละครเนี่ยได้มากกว่าเวอร์ชั่นภาพยนตร์ก็เป็นได้นะครับทางด้าน gameplay ก็เป็นเกมแนวแอคชั่น RPG ที่สามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้สูงสุดถึง 4 คนเลยทีเดียวคือรวมตัวเราด้วยนะหลักๆก็จะเป็นการ co-op ครับก็คือการเข้าไปสู้กับบอทนั่นแหละไม่ได้มีการต่อสู้กันระหว่างผู้เล่นต้องรอดูในอนาคตว่ามันจะมีแบบโหมดทำภารกิจแข่งขันกับทีมอื่นอะไรหรือเปล่าคงต้องมารอดูกันอีกทีเนาะเพราะตัวเกมเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นเกมแบบ live service นะครับคล้ายๆเกมออนไลน์ทั่วไปอะที่มันจะอัปเดตเรื่อยๆอะเป็นเกมเน้น multiplayer แต่เขาก็ไม่ได้มี multiplayer อย่างเดียวเขามีโหมดแคมเปญหรือโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยอัปเดตใหม่ๆมาให้ด้วยนะครับตามตัวละครใหม่ที่จะมาอย่างเช่นฮอกอายที่กำลังจะมาเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองด้วยแต่ผมคิดว่าเนื้อเรื่องมันไม่น่าเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักมันน่าจะจบในตัวของอเวนเจอร์นะสำหรับเนื้อเรื่องหลักและพวกตัวละครใหม่ๆที่จะมาเนี่ยเนื้อเรื่องของมันน่าจะเป็นเนื้อเรื่องเสริมแยกไปเลยไม่น่ามีอะไรเกี่ยวข้องถ้ามีอะไรเกี่ยวข้องก็น่าจะนิดหน่อยนะครับไม่อย่างนั้นเนื้อเรื่องมันก็คงไม่มีวันจบอะแถมตัวละครสไปเดอร์แมนก็เป็น Exclusive บนเครื่อง PlayStation อีกดังนั้นถ้าเกิดมีเนื้อเรื่องที่มันเกี่ยวข้องและมันเป็นของสไปเดอร์แมนแล้วก็เขาคงไม่อัปเดตมามั้งเพราะเขาอยากจะให้เกมนี้มันอยู่นานๆอัปเดตมาเรื่อยๆที่เป็นปัญหาก็คือไอ้ตัวละครใหม่ๆหรือเนื้อเรื่องใหม่ที่มันจะอัปเดตเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็น DLC แยกขายนะครับโอเค DLC ตัวแรกอย่าง Hawkeye เนี่ยดูเหมือนจะเป็น DLC ฟรีนะแต่โอ้ผมว่า Square Enix ทั้งทีอ่ะมันจะฟรีไปตลอดเหรอวะจริงเหรอวะจริงเหรอ Square Enix เนี่ยนะโอ้โหไอ้ค่ายเหลี่ยมที่ทำกับกูใน Final 15 มาแล้วเนี่ยนะ ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้จริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้มันจะฟรีต่อไปอย่างนี้ตลอดหรือเปล่าหรือมันจะฟรีแค่ตัวเดียวหรือฟรีบางตัวแล้วก็มีตัวเสียตังค์แต่ก็คงต้อง <laughs> คงได้แต่รอดูต่อไปนะว่า DLC ในอนาคตเนี่ยมันจะฟรีหรือไม่ฟรีระบบ combat หรือระบบต่อสู้เนี่ยก็เหมือนอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปเจาะลึก gameplay Avengers Beta นะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยไปดูกันได้เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นตัว i ไว้ให้เพราะคลิปนี้ผมก็จะพูดไม่เยอะเท่าไหร่เนาะจะได้ไม่กินเวลาคลิปนานระบบ combat ก็จะคล้ายๆเกมทั่วไปในสมัยนี้จะมีตีหนักตีเบาแต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์บางอย่างเป็นของตัวเองแต่โดยรวมแล้วทุกตัวก็จะเล่นคล้ายๆกันหมดละครับอัดหลบปล่อย skill อัดหลบปล่อย skill ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill กดใช้อยู่ตัวละ3อย่างแล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็น skill passive ที่สามารถอัพได้นะครับต้องเก็บแต้มมาอัพโดยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ให้อัพถึง 4 สายเลยทีเดียว ระบบเกียร์หรือชุดเกราะเนี่ยก็จะคล้ายๆเกม RPG ทั่วไปนะครับแต่ละตัวเนี่ยจะสามารถใส่ได้ 4 ชิ้น และแต่ละชิ้นก็จะมี stat เป็นของตัวเอง โดยจะมีระดับความหายากของมันอยู่นะพวก Epic Rare Legend อะไรประมาณเนี้ยโดยบางชิ้นที่หายากๆเนี่ยมันก็จะมีสถานะหรือเอฟเฟกต์พิเศษติดตัวเป็นของตัวเองด้วย ซึ่งไอเทมบางชิ้นที่มันมีเอฟเฟกต์พิเศษติดตัวหรือไอ perk ติดตัวเนี่ยบางชิ้นสามารถอัปเกรดขึ้นไปได้เรื่อยๆ เพื่อทำให้ perk นั้นแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะครับ เกียร์ทั้งหมดเราจะหาได้จากตาม map ตามด่านตามภารกิจ เปิดกล่องในด่าน หรือแม้กระทั่งการฆ่าศัตรูการที่เราจะเล่นภารกิจหนึ่งภารกิจเนี่ยเราก็ต้องมาที่ hub ส่วนกลางก่อน มันก็จะแยกเป็นภารกิจหลักๆ ก็คือเป็น campaign mission นะครับก็คือภารกิจเนื้อเรื่องกับ multiplayer mission หรือภารกิจที่เราสามารถเล่นกับคนอื่นได้ อย่างที่บอกไปเราสามารถพาเพื่อนมาเล่นได้เพิ่มอีก 3 คนรวมเราก็จะเป็น 4 คน แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเข้าไปเล่น mission นั้นคนเดียว เราก็สามารถเติมที่ว่างนั้นด้วย AI หรือ bot ได้นะ ซึ่งพอตัวเกมมันเป็นแบบ Live Service เนี่ยเขาก็จะมีการอัปเดตภารกิจเรื่อยๆครับ จะมีทั้ง Daily Mission หรือ Mission รายวัน หรือ Weekly Mission คือ Mission รายอาทิตย์เหมือนกับเกม Multiplayer แต่ละ Mission ก็จะมีรางวัลที่แตกต่างกันไป ก็คล้ายๆ End Game ของเกมอย่าง Division หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่หลังจากเราเล่นจบเราก็จะมาฟาร์มหาของหาชุดเกราะเพิ่มเติมให้เราเก่งขึ้นมี mission รายวัน mission รายสัปดาห์ให้เราได้เลือกทำกัน เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาดูเหมือนหลักๆเนี่ยจะหา item หาทรัพยากรเพื่อมา craft ชุด costume มากกว่านะเพราะชุด costume แม่งเยอะมากๆ แล้วมันก็ดูเหมือนจะอัปเดตมาเรื่อยๆด้วยนะ แถมมีแบบเป็น Battle Pass ด้วย แต่ประเด็นคือตอน beta ที่ผมเล่นเนี่ย Battle Pass มันปลดได้ฟรีๆ โดยการใช้เงินในเกมนะครับ แต่ไม่ใช่เราเล่นไปเรื่อยๆ แล้วจะปลดนะคือเราเล่นแล้วได้เงินมาเอาเงินมาปลดลำดับที่ 1 มาปลดลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 ต่อไปเรื่อยๆ ก็คือใช้เงินในเกมซื้อไปเรื่อยๆอ่ะผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีเงินจริงเข้ามาเกี่ยวกับ Battle Pass ไหม หรืออาจจะมีเงินจริงเพื่อเพิ่มเงินในเกม และมาปลด Battle Pass สำหรับคนที่ขี้เกียจเล่นเก็บเงินอะไรประมาณเนี้ยหลักๆ ตอนนี้เลยถ้าเกิดอิงจาก beta คือ Battle Pass สามารถได้มาฟรีๆ ไม่ใช่เหมือนเกมอื่นๆที่ต้องเติมซื้อ Battle Pass และค่อยแยกเป็น Battle Pass ฟรีกับ Battle Pass ไม่ฟรี อันนี้ก็อยู่ที่คนเล่นแล้วเนาะว่าจะชอบตัวเกมแค่ไหน เพราะว่าระบบ End Game เนี่ย หรือไอ้ที่มันเป็น Live Service นานๆเนี่ยอย่างพวก The Division อะไรอย่างเงี้ยถ้าคนไม่ชอบเขาก็ไม่เล่นนะครับเขาเล่นเนื้อเรื่องจบแล้วเขาก็พอแล้วแต่บางคนที่เขาชอบ gameplay ของเกมนั้น หรือสนุกกับเกมนั้นเนี่ยเขาก็จะเล่นได้ยาวๆเลย แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยสำหรับผมมันยังไม่ค่อยมีอะไรดึงดูดให้ผมเล่นหลัง end game นะยกเว้นพวกอีเวนต์ชุด costume สวยๆอย่างเงี้ยเออมันก็อยากได้อะบางทีแต่จะเพิ่มเกียร์ขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มความเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อไปเล่น mission ที่มันจะมาในอนาคต mission ที่มันแบบว่ายากขึ้นเรื่อยๆไอ้ mission เหล่านั้นน่ะการดีไซน์ mission มันจะต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหน เราก็ไม่รู้ไงและบางคนเขาก็อยากเสพแค่เนื้อเรื่องเท่านั้นนะอย่างผมเนี่ยผมแค่อยากเสพเนื้อเรื่องให้แม่งจบๆแล้วก็พอแล้วเอาเป็นว่าใครที่ชอบ gameplay ของมันเนี่ยก็น่าจะเล่นเกมนี้กันได้ยาวๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเสพแค่เนื้อเรื่องเนี่ยก็ อาจจะต้องรอดู DLC นะว่าไอ้ DLC ตัวใหม่ๆที่มันจะมีเนื้อเรื่องแถมมาด้วยเนี่ยมันจะฟรีไหมหรือมันจะต้องเสียตังค์กันแน่ เราก็มาถึงช่วงสรุปกันแล้วซึ่งก็เหมือนอย่างเดิมนะผมจะแบ่งระดับความน่าเล่นออกเป็น5ระดับนั่นก็คือ1ไม่น่าเล่น2เฉยๆ3ไม่ดีไม่แย่4น่าเล่นและ5น่าเล่นขั้นสุดโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าใครไม่ถูกใจยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยและผมจะให้ระดับความน่าเล่นของเกม Marvel Avengers อยู่ที่ระดับ ไม่ดีไม่แย่ครับ เอาตรงๆเลยนะส่วนตัวของผมเนี่ยผมเห็นเกมนี้แล้วผมรู้สึกเฉยๆมากตั้งแต่มันเปิดตัวมาครั้งแรกเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเกมนี้ในกระแสมันดีจังอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นแฟนมาเวลหรือเป็นคนที่ชอบซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าแต่สำหรับผมผมไม่ใช่ไงผมก็ดูหนังมาเวลนะผมดูทุกเรื่องเลยติดตามทุกเรื่องแต่ว่า ยังไงดีอะผมไม่ได้เป็นแฟนมาเวลอะไรขนาดนั้นแล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของเกมเนี่ยผมจะมองว่ามันเป็นเกมนะครับผมจะตัดความชอบส่วนตัวออกไปเยอะพอสมควรเลยยกเว้นเป็นเกมภาคต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะมีความลำเอียงมานิดหน่อยแต่ก็พยายามแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่เราคิดจริงๆให้ได้ที่สุดโดยตัดความชอบส่วนตัวทิ้งนะครับคือตั้งแต่ trailer แรกๆแล้วผมดูมันก็เฉยๆมากๆเลยจะมี trailer ในช่วงหลังๆมาเนี่ยมันดูค่อนข้างน่าสนใจขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังเฉยๆอยู่สำหรับผมพอได้ลองเล่น beta เนี่ยโอเคมันก็มีความประทับใจในช่วงแรกๆมาหน่อยมันเลยทำให้ดึงความเฉยๆของผมขึ้นมาแต่พอหลังจากจบช่วง teaser ที่มี Quick Time Event หรือโยนตัวละครหลายๆตัวให้เราได้เล่นเนี่ยหลังจากนั้นมันแบบโอ้ยมันให้เล่นแต่ฮอกให้เล่นแต่มิสมาเวลแม่งโคตรน่าเบื่อเลยครับอันนี้คือตามเนื้อเรื่องนะและภารกิจฮอกภารกิจเดียวแม่งก็น่าเบื่อชิบหายแล้วอะภารกิจแม่งแอบยืดเยื้อเกินไปครับคือถ้า gameplay มันถูกจริตผมเนี่ยผมก็อาจจะเล่น mission นั้นได้นานไงแต่โอ้โหถ้าเล่นฮอกนี่คือแบบสไตล์การเล่นฮอกแม่งไม่ใช่สไตล์ผมเลยแต่ตอนนั้นผมยังอัพ skill ไม่ครบไงถ้าอัพ skill ครบๆเนี่ยก็อาจจะทำให้รู้สึกสนุกกับมันได้เยอะกว่านี้แต่กว่าจะอัพ skill ครบอะผมต้องทนเบื่อไปนานเท่าไหนกว่าจะอัพ skill ตัวนี้ครบสู้ไปเล่นตัวที่ผมเล่นสนุกดีกว่าไม่ดีกว่าเหรอแต่โหมดเนื้อเรื่องไงมันบังคับให้เล่นตัวนี้ไงครับเราทำอะไรไม่ได้แล้วที่ผมให้ไม่ดีไม่แย่เนี่ยจริงๆมันเกือบเฉยๆแต่ที่ให้ไม่ดีไม่แย่ก็เพราะไอ้ระบบ live service เนี่ยแหละครับที่มันมี mission รายวัน mission รายสัปดาห์ให้เราได้เลือกเล่นมันอัปเดตมาเรื่อยๆอ่ะมันมีโอกาสที่อนาคตมันจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยไงผมเลยคิดว่ามันค่อนข้างคุ้มค่ากับผู้เล่นไงเพราะมันเล่นได้ยาวๆครับถ้าเกิดคนที่ชอบ gameplay หรือชอบมาเวลเนาะก็เลยให้อยู่ที่ระดับไม่ดีไม่แย่ไปก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะที่ gameplay เนี่ยผมอาจจะใส่อะไรน้อยมาหน่อยเพราะผมกลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปและผมก็เจาะลึกหนักๆไปในคลิปเจาะลึก gameplay Avenger Beta แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นตัว i แล้วก็ลิงก์ท้ายคลิปไว้อีกแล้วกันเผื่อใครอยากจะไปดู gameplay แบบเจาะลึกหนักๆส่วนใครที่เป็นแฟนๆมาเวลเนี่ยมีใครคิดแบบผมบ้างหรือเปล่าครับว่ามันเฉยๆหรืออาจจะไม่ดีไม่แย่แต่ไม่ได้ถึงขั้นน่าเล่นหรือน่าเล่นขั้นสุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะหลังจากที่ผมได้ลองเล่นเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามัน มันน่าจะสนุกได้มากกว่านี้ครับแอนิเมชันบางอย่างมันดูขัดๆยังไงไม่รู้อะคือ movement มันดูช้าๆอืดๆไปหน่อยอะส่วนใครที่คิดว่ามันน่าเล่นหรืออะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเรามาแชร์ความรู้สึกกันได้เนาะสุดท้ายก็ต้องขอย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับถือซะว่าผมเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่จะช่วยให้คุณใช้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อเกมละกันใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถ donate ได้ช่องทางด้านล่างเลยก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูกันด้วยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมได้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม